นี่นะครับห้องเราคือหกสองสามนะฮะนี่อันนี้คือคีย์การ์ดเรานะฮะ นี่เปิดประตูเปิดก่อนที่จะแตะคีย์การ์ดอีกนะฮะ โอเคว้าว ห้องดูเป็นสไตล์ไทยมากนะฮะ นี่ดูแบบว่า feel feel แบบว่า
เข้าพักครับเข้าพักครับ
นี่นะครับที่นี่มีตัวชาร์จรถไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ ว้าว สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง guyuptome Channel นะครับวันนี้เราก็จะพาทุกคนมารีวิวที่พักอีกแล้วจ้าที่นี่ก็คืออนันตราหัวหินนะครับซึ่งอลังการมากๆเป็นแบบว่าดูเป็นเป็นไทยอ่ะสไตล์ไทยแล้วเข้ามาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราเข้ามาพเนียดของช้างจ้ะ <laughs> มีเสาแบบว่าเป็นเสาพเนียดมากเลย <laughs> นี่นะ หรือหรือเขาเข้าใจผิดว่าเราเป็นช้างก็ไม่รู้นะ <laughs> แล้วก็เข้าใจว่าธีมเขาอะนะครับก็น่าจะทำเป็นลักษณะของไทยๆแล้วก็เกี่ยวกับช้างนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็คือที่ตั้งหลังช้างนะฮะนี่นี่นี่ตรงนี้นี่นี่ นี่ที่สมัยโบราณเวลาแบบว่าเจ้าขุนมูลนาย เดินทางจะต้องนั่งพเนียดหลังช้างตัวนี้นะฮะก็ถือว่าโอเคนะสวยแล้วก็ดูอลังการนะครับจากการแรกเข้ามานะฮะก็เข้ามาข้างในด้านในลึกพอสมควรนิดนึงนะฮะก็คือจากจากป้ายด้านหน้าโรงแรมนะครับเข้ามาด้านในก็ถือว่า ลึกพอสมควรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่า ล็อบบี้เขาจะเป็นยังไงห้องจะสวยแค่ไหน เขาเรียกบริเวณภายในโรงแรมจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันจ้าไป แต่บอกเลยว่าทรงไทยมากๆนะฮะ ต้อนรับเลยด้วยช้างหัวช้างเสียนช้างเต็มไปหมดเลย นี่ มีสระบัวด้วยนะจ๊ะสระอโนดาต
หัวหินนี่แสดงว่าแขก ส่วนใหญ่เป็นสแกนดิเนเวียนกับเยอรมัน
อันนี้เป็นห้องอาหารนะครับ ว้าว เขามีนกแก้วมาคอพูดได้ด้วยเขาเขากล่าวต้อนรับเราด้วยว่าฮัลโหลเดี๋ยวดูนี่นะน่ารักมากนี่ ฮัลโหล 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 ล็อกกี้ล็อกกี้ ล็อกกี้ล็อกกี้ล็อกกี้ ล็อกกี้ฮัลโหล ฮัลโหล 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 มองหน้า ฮัลโหล ฮัลโหลป่ะลูก ล็อกกี้ ล็อกกี้ ฮัลโหล ฮัลโหลเร็วฮัลโหล นี่น่ารักจัง
ล็อกกี้
ล็อกกี้ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้โหเขาให้ถ่ายภาพเหรอโพสท่าเหรอโพสท่าให้ถ่ายภาพเหรอลูก
ล็อกกี้ อืมเมื่อกี้ยังพูดฮัลโหลอยู่เลย เสียงหัวเราะถ่ายยัง
ถ่ายอยู่
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลเร็วฮัลโหล
How are you? What's your name?
ฮัลโหลโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ ฮัลโหล ฮัลโหล
Say hello.
ล็อกกี้ ฮัลโหล ไม่ฮัลโหลซะแล้วเมื่อกี้พูดอยู่เลย อืม ซีอิ๊วอันนี้ข้าวผัดเหรอข้าวผัดกระเทียม อันนี้เตียงตรงไหน อืม มีมีหล่นทูน่าด้วย นี่เป็นตรงนี้จะเป็น ลายสลักนะ ตรงนี้มีขนมไทยด้วยจ้ะ ในส่วนตรงนี้จะเป็นลายของ พวกขนมปังนะครับ พวกแพนเค้กต่างๆ นี่นะครับห้องเราคือหกสองสามนะฮะนี่อันนี้คือคีย์การ์ดเรานะฮะ นี่เปิดประตูเปิดก่อนที่จะแตะคีย์การ์ดอีกนะฮะ โอเคว้าว ห้องดูเป็นสไตล์ไทยมากนะฮะ นี่ดูแบบว่า feel feel แบบว่าเป็นบ้านไทยเลยอะ่ะ เหมือนอยู่เรือนไทย นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับซึ่งเขาทำ ฝังลงไปในผนัง นะฮะแล้วก็เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวขอลองเปิดดู ในส่วนของ ลักษณะ ธีมของห้องก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะครับครีม มันจะให้ความรู้สึกแบบว่าอบอุ่นนะฮะ แบบว่าเหมือนเหมือนอยู่บ้านไม้อะนะครับพื้นก็จะเป็นพื้นไม้นะครับเหมือนอยู่บ้านทรงไทยเลย นะฮะอยู่อยู่เรือนไทยเลย นี่นะครับเตียงก็จะเป็นเตียงหกฟุตนะฮะเป็นเตียง king size นะครับที่เขาจัดให้เรา นะครับ headboard ก็จะเป็นลักษณะของ แบบว่าเป็นเป็นเงินฉลุเหรอ เออก็ดูเป็นไทยๆดีนะเป็น เนี่ย ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่น่าจะเป็นลักษณะของอ่า เครื่องเงิน เงินฉลุอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็มี โซฟานะครับโซฟาให้เรานั่ง นั่งเล่นนั่งทานอาหาร แบบนั่งดูทีวีนะครับจะเป็นโซฟาไม้นะฮะและตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงาน นะครับจะเป็นโต๊ะไม้ ทรงกลมนะครับแต่ที่ชอบคือ นี่ หน้าต่างเป็นบานเกล็ดไม้จ้านี่บานเกล็ดไม้ เออดูดีอ่ะ ดูให้ให้ความรู้สึกเป็นไทยมากเลย นะฮะ แล้วก็ในส่วนของอันนี้ <laughs> ในส่วนตรงนี้คืออ่าสัมภาระเรานะฮะสัมภาระเรา เอามาเยอะไปนิดนึงเที่ยวนี้ ใต้ใต้โต๊ะนี่ก็จะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตวาง วางคีย์การ์ดก่อน นะครับ ในส่วนนี้เขาก็จะมีน้ำให้เราฟรีสองขวดนะครับ <coughs> นี่ แล้วก็กาต้มน้ำนะฮะกาต้มน้ำแล้วก็กระติกน้ำแข็งซึ่ง เวลาเรามาพักพวกโรงแรมห้าดาวเนี่ยนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พอดีไปโดน ไฟ เวลาเรามาพักพวกโรงแรมห้าดาวเนี่ยเขาจะมีกระติกน้ำแข็งให้นะครับซึ่งเราสามารถขอน้ำแข็งได้นะครับเวลานั้นปุ๊บเราก็กดไปเบอร์ศูนย์ปุ๊บแล้วก็บอกว่าขอน้ำแข็งเดี๋ยวเขาจะเอาน้ำแข็งมาให้ นะฮะนี่ นี่นะฮะ ขออนุญาตเก็บก่อน นะครับ แม้กระทั่งกระจกนะครับเขาก็มีแบบว่าเป็นลวดลายไทยนะฮะ สวยเชียว นะครับอ่าใต้โต๊ะ ตรงนี้มีอะไรลิ้นชักมีอะไร <coughs> ก็จะมีแก้วกาแฟให้เรานะครับ มีแก้วน้ำ นะครับอันนี้น่าจะเป็น แก้วแก้วดื่มเครื่องดื่มอะไรสักอย่างนะครับเป็นพวกน้ำส้มอะไรพวกนี้ใช้แก้วนี้ก็ได้นะครับหรือใส่ไวน์ใส่อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมี พวกชานะฮะชา ชาต่างๆ แล้วก็กาแฟนะครับพวกนี้ มีให้นะครับสามารถทานได้เลย ในส่วนของตรง complimentary ตัวนี้นะครับ กินเสียตังค์นะครับที่เขามีให้ก็คือพวกอันนี้ นะครับพวกมันฝรั่งพวกถั่ว นะฮะ <coughs> อ่ะเรามาดูลิ้นชักถัดไปนะครับ ตรงนี้จะเป็น ตู้เย็นนะครับซึ่งตู้เย็นจะเย็นไหมเรามาดูกัน ว้าวตู้เย็นตู้เย็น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 นะครับ นี่ภายในตู้เย็นก็จะมีช็อกโกแลตนะฮะมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม มีนมมีโซดามี มีเบียร์มีพวกเครื่องดื่มที่เป็นอ่า เป๊ปซี่อะไรพวกนี้นะฮะน้ำอัดลม นะครับให้แต่ในส่วนนี้ ถ้าทานก็คืออ่าก็จะคิดเงินเพิ่มต่างหากนะครับ ไป เรามาดูในส่วนของ ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้คือตู้เสื้อผ้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูนี้กันก่อน นะฮะ นี่ตู้เสื้อผ้า มีอะไร นะครับตู้เสื้อผ้าจะมีเป็นชุดนอนให้นะครับสองชุด เป็นเสื้อคลุมนะฮะ มีไม้แขวนเสื้อให้ซึ่งทำจากไม้โหหนามากแล้วหนักมากนะครับนี่ feel แบบว่าดีมากเลยนะฮะ แล้วก็ มีโต๊ะรีดผ้าสำหรับใครที่อยากรีดผ้านะครับ ก็จะมีโต๊ะรีดผ้าให้ นะฮะในตู้ยังมีอะไรอีกในตู้ก็มี อ่าตัวนี้เป็นร่มนะครับ umbrella นะฮะ มี umbrella ด้วยแล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้ไม่ใช่แปรงสีฟันนะครับอันนี้คือที่ขัดรองเท้านะฮะ นี่นี่นี่อันนี้คือที่ขัดรองเท้านะครับ เผื่อใคร ใส่รองเท้าคัชชูมารองเท้าหนังมาก็จะสามารถใช้ขัดรองเท้าได้ และอันนี้อีกนี่นี่นะครับนี่ นี่ อันนี้ไม่ใช่ช้อน <laughs> อย่าเข้าใจผิดว่านี่เป็นช้อนอันนี้คือที่ใส่รองเท้านะครับสำหรับเวลาเราใส่รองเท้าแล้วเขาเรียกเป็นช้อนช่วยใส่รองเท้านะครับนี่ นะฮะหลายๆคนก็คงรู้จักอยู่แล้วนะครับ เนาะ อ่ะ เราไปดูในส่วน อ่า มีตรงไหนอีกนะครับ นี่ในตู้ข้างๆนะครับ ตู้ข้างๆก็จะมีเตารีดนะครับซึ่งจะต้องแน่นอนอยู่แล้วเวลาเขาให้โต๊ะรีดผ้ามาจะต้องมีเตารีดนะครับ แล้วก็พวกโรงแรมห้าดาวก็จะมีให้อย่างนี้โดยเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มี ตู้เซฟนะครับตู้เซฟตู้เซฟนะฮะ ซึ่งเอาไว้ใส่ทรัพย์สินของมีค่านะครับเผื่อเวลาเราไปเล่นน้ำออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็เก็บไว้ในนี้นะครับและอันนี้คืออะไร ในถุงนี้คืออะไรในถุงนี้คือบอกเลยว่าเป็นไดร์เป่าผมนะครับซึ่งจะมี บอกให้ตลอดนะฮะสำหรับพวกโรงแรมห้าดาว นะครับนี่เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าเป็น ไดร์เป่าผมนะครับนี่ ขออนุญาตหยิบขึ้นมาให้ดู แทนแทนนี่เห็นไหมครับนี่คือไดร์เป่าผมนะฮะนี่นี่นี่ หยิบออกมาให้ดูเลยก็ได้อะ เดี๋ยวจะหาว่าแบบว่า ทำไมไม่รู้จักหยิบออกมาอ่านี่นี่คือไดร์เป่าผมนะครับ แล้วก็จะมีอะไรให้อีก ในชั้นนี้ก็จะมีรองเท้าสำหรับเดินในห้องนะฮะ ให้สองคู่ นะครับ โอเค แล้วเราไปดูในห้องน้ำกันนะครับ ว้าว ห้องน้ำ มีกระเบื้องลวดลายเก๋มาก ดูแบบว่า กระเบื้องเป็นลาย แต่แต่ก่อนจะดูกระเบื้อง ดูที่พื้นก่อนจ้า นี่นี่ โอ้ มีความแบบว่าวิจิตรอลังการ พับผ้าเช็ดเท้าเป็น เป็นรอยจีบขยุ่มเป็นโบขนาดนี้นะฮะ นี่ และอันนี้ก็จะเป็น อ่าอ่างล้างหน้านะครับ เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะฮะ ก็จะมีสบู่ให้นะครับ สบู่ นะครับ มีแก้วให้นะฮะสองใบ มีผ้าเช็ดมือนะครับ นี่ผ้าเช็ดมือนะครับ เช็ดปากก็ได้นะ <laughs> อ่ะแล้วก็มีในส่วนของอ่ายาสีฟันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหมวกคลุมผมนะฮะสำหรับเวลาอาบน้ำ แล้วก็ตัวนี้พวกเซ็ต kit พวก อะไรนะ cotton bud เป่าปั่นหูอะไรพวกนี้นะครับนี่ นะครับ แล้วก็มีพวกแปรงสีฟันให้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นนี่ จะเป็นโลชั่นนะครับ ซึ่ง เขาใส่ด้วย ขวดแก้ว สวยเชียวนะครับ รูปทรงที่มีเอกลักษณ์นะครับ และอันนี้เขาก็จะมีกระดาษทิชชู่ให้นะครับ แล้วก็กระจกเขาก็จะมี กระจกติดไฟแล้วด้านข้าง ก็จะเป็นกระจกสำหรับว่าส่องส่องกดสิวอะไรประมาณนี้นะ นี่สามารถแบบว่าเป็นกระจกแบบว่ากระจกที่มัน ขยายอ่ะมากกว่าปกตินะฮะก็สามารถแบบว่ากดสิวนู่นนี่นั่นได้นะครับอ่าเรามาดูในส่วนของ ชักโครกนะครับชักโครกเขาก็จะมี ในส่วนที่ว่า เป็นชักโครกแบบว่าสไตล์ modern นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้ก็คือเขาจะมีตัวปุ่มกดที่ใหญ่โตโมโหระทึกมากนี่นะฮะ แปะไปยังไงก็โดนนะครับนี่อันนี้อ่าปุ่มเล็กนี่คือห้องน้ำไอฉี่อันนั้นอือๆนะครับอันนี้ ถ่ายหนักนะครับก็กดปุ่มใหญ่ขึ้นไป นะฮะแล้วที่ใต้อ่างล้างหน้านะครับก็จะมีผ้าเช็ดตัวนะครับแล้วก็ผ้าเช็ดอ่าเขาเรียกเป็นผ้าเช็ดหน้านะครับให้ ในส่วนนี้ก็จะแยกเป็นโซนเปียกแห้งนะครับ แยกกันอย่างชัดเจนนะครับมีทำคิ้วไว้นะฮะกันน้ำไหล นะครับ ตรงนี้ก็จะแบบว่าให้เรามายืนตรงหินอ่อนนี้นะฮะยืนเป๊ะเข้าไป นะครับเพราะว่าเขาทำเขาทำยกยกหินขึ้นมานะฮะเพื่อที่ว่าด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นเรนนะครับเป็นการอาบน้ำแบบว่าสายฝนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็น shower นะครับ นี่เป็นฝักบัว นี่เป็นฝักบัวธรรมดา นี่นะครับ เดี๋ยวเราไป ดูที่ระเบียงกันนะฮะ ตรง ประตูระเบียงนี้นะครับ ก็จะเป็นอ๋อ automatic นะครับ ถ้าเราเปิดประตูปุ๊บเนี่ย ระบบแอร์ในห้องจะตัดนะครับ เขาก็จะ เปิดไว้ ให้ปิดให้เราปิดประตูนะครับ นี่นะครับ ประตู ที่ระเบียงเราก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็จะแบบว่านั่งสามารถนั่งชมธรรมชาติได้นะครับ นี่ ต้นไม้ร่มรื่นมากๆนะฮะ แล้วตรงระเบียงเราก็จะมีลำธารไหล นะฮะ ไหลผ่าน หน้าห้องพักเรา นะฮะ ถือว่าโอเคนะ เงียบสงบ นี่นะครับ นี่ ลักษณะที่พักเราจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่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  นี่นะครับ ในห้อง ในโซนของ โรงแรมนะครับ ก็จะเงียบสงบได้ยินเสียงนกเสียงการ้องกัน จิกจักจิกจักเลยนะฮะ แล้วก็ข้อข้อดีของ อ่าที่พักนี้นะครับ ก็จะอยู่แนบชิดธรรมชาตินะครับ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือน่าจะยุงเยอะนะฮะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาก็เตรียมยาทากันยุงมาด้วยนะครับ ตอนกลางคืนน่าจะมียุงนะฮะ เพราะว่าต้นไม้เยอะ เป็นของคู่กันนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความสวยงามของอนันทารารีสอร์ทหัวหินนะครับ ถือว่าเป็นที่พักที่มีบรรยากาศเป็นไทยมากๆนะฮะแล้วก็สวยงามไม่ว่าจะเป็นภายในห้องพักนะครับ หรือเป็น บริเวณภายในที่พักนะครับ ถือว่าสวยแล้วก็บรรยากาศดีมากๆนะฮะ แล้วก็ให้ feel ที่เป็น ไทยไทยจริงๆนะครับแล้วก็ถือว่า เพื่อนเพื่อนสามารถมาเที่ยวแล้วก็มาพักกันได้นะครับที่หัวหินนี่ก็ถือว่าโอเคนะบรรยากาศดีมากๆแล้วก็ยังติดกับชายหาดอีกต่างหากนะฮะและยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ